สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากัน อยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube RMUTP Live เช่นเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เรื่องราวที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันนะคะ ก็เป็นข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงนี้มีข่าวใหญ่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้ค่ะ ไปดูกันที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ ที่มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมเยาวชนนะคะ ด้วยการอบรมการสร้างสรรค์เนื้อหาต่อต้านยาเสพติด ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ อบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการสร้างสรรค์เนื้อหาต่อต้านยาเสพติดผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการประกวด TikTok นะคะ ในหัวข้อเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา โครงการประกวดสื่อ To be Number One ชิงถ้วยพระราชทานทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครั้งที่ 14 แล้วค่ะ ซึ่งในการอบรมครั้งนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากคุณประภัยพันธ์ศรีนวลค่ะ นักสืบสวนสอบสวนชำนาญการนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารจัดการทรัพย์สินสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกรุงเทพมหานคร ให้เกียรติบรรยายนะคะ ในหัวข้อการนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดผ่านแอปพลิเคชัน TikTok อย่างสร้างสรรค์ค่ะ รวมถึงคุณจิรภาสุริสุขนะคะ ที่มาอบรมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อการนำเสนอเนื้อหาที่สร้างสรรค์ในแอปพลิเคชัน TikTok นำเสนออย่างไรให้โดนใจผู้ชม ซึ่งก็มีกลุ่มเป้าหมายนักเรียนนะคะ ชั้นม.ปลายหรือเทียบเท่านะคะ ส่งเข้าประกวดนะคะ สามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 25 ธันวาคม แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะ น้องๆที่ไม่ได้เข้าร่วมอบรมไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าร่วมอบรมกับทั้งสองท่านนี้นะคะ แต่ว่าน้องๆก็ยังคงสามารถส่งผลงานมาเข้าร่วมประกวดในกิจกรรมนี้ได้น้องๆคนไหนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทางเว็บไซต์นะคะที่ mct.rmutp.ac.th หรือจะเข้าไปที่ Facebook ก็ได้นะคะที่คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนราชมงคลพระนคร ก็จะมีรายละเอียดในเรื่องเกี่ยวกับกติกาในการรับสมัครนะคะ รวมถึงช่องทางในการสมัครแล้วก็ส่งผลงานด้วยน้องๆคนไหนที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนที่จะส่งผลงานได้นะคะ มาดูกันต่อที่การเข้าร่วมกิจกรรมแนะแนวเชิงรุกตามโรงเรียนต่างๆนะคะซึ่งทางคณะต่างๆของราชมงคลพระนครของเราเรียกได้ว่าตอนนี้เชิงรุกมากๆเลยโดยรุกไปที่ตามโรงเรียนต่างๆที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะอย่างครั้งนี้นะคะก็ไปที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยในงานสามเสน Education Fair 2 นะคะก็จะมีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะแล้วก็มีคณะศิลปศาสตร์นะคะรวมไปถึงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบด้วยค่ะก็จะไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้ในการแนะแนวอาชีพกันนะคะแล้วก็แนะแนวเรื่องของการศึกษาในการเข้าศึกษาต่อที่ราชมงคลพระนครของเราเพราะว่าทางราชมงคลพระนครของเราก็มีอยู่หลากหลายคณะหลากหลายสาขาเลยให้น้องๆมาเลือกเรียนกันแล้วก็ที่สำคัญปีนี้คือเรารับตรงไม่ผ่าน TCAS เลยนะคะน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนกับทางราชมงคลพระนครของเรานะคะตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครในรอบที่2อยู่สามารถเข้าไปสมัครแล้วก็ดูรายละเอียดถึงเรื่องของหลักสูตรต่างๆนะคะว่าแต่ละคณะแต่ละสาขาเขาเรียนอะไรแล้วก็เรียนยังไงกันบ้างรวมไปถึงแนวทางประกอบอาชีพด้วยน้องๆคนไหนที่รู้ตัวเองแล้วนะคะว่าตัวเองเนี่ยพุ่งเป้าว่าจะไปเรียนอยากจะจบแล้วทำอาชีพนี้แน่นอนนะคะสมัครเข้ามากันได้เลยนะคะที่ราชมงคลพระนครของเราพร้อมที่จะต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะเข้ามาสู่รั้วของราชมงคลพระนครของเราเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะที่เว็บไซต์ rmutp.ac.th ได้เลยค่ะ ไปดูข่าวกันต่อที่คณะบริหารธุรกิจค่ะร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัทซีคอนดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัตนวลีไม้สักนะคะคณบดีคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับอีกฝ่ายค่ะก็คือบริษัทซีคอนดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนค่ะ โดยคุณสุรชัยเจริญพงศ์นะคะรองกรรมการผู้จัดการสำนักพัฒนาธุรกิจและสำนักสื่อสารการตลาดและองค์กรสัมพันธ์ซึ่งการลงนามครั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะก็เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาความร่วมมือในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างคณะบริหารธุรกิจกับทางบริษัทค่ะ ในการที่จะมาร่วมกันนะคะพัฒนาทักษะวิชาชีพด้านของการบริหารธุรกิจรวมไปถึงเป็นการสนับสนุนการศึกษาภาคปฏิบัติในสถานประกอบการนะคะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยอีกค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบกับทางคณะคหกรรมศาสตร์ค่ะที่ได้ร่วมมือกันนะคะในการจัดกิจกรรมฟุตบอลประเพณีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบมทร.พระนครโชติเวชค่ะซึ่งครั้งนี้ก็จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบค่ะก็ร่วมกับทางรวมแบบโชติเวชนะคะขอเชิญชวนศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันมาร่วมกันโชว์พลังฝีเท้าค่ะในกิจกรรมฟุตบอลรวมแบบโชติเวช FAD Cup 2023 ครั้งที่ 1 เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะรวมไปถึงคณาจารย์ด้วย กิจกรรมนี้ก็จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม ที่สนามแกรนด์โฟโกนะคะข้างซอยบางกรวยไซน้อย 16 เป็นสนามหญ้าเทียมในร่มค่ะสำหรับศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันหรือท่านอาจารย์ท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าร่วมนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยซึ่งจะขึ้นเป็นปีแรกเลยก็สามารถสมัครได้เลยนะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะว่าเฉพาะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันอาจารย์แล้วก็พนักงานสายสนับสนุนเท่านั้นค่ะจะเป็นคณะสถาปัตย์โชติเวชคลาสาขาคลาแบบมาได้ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าในทีมเนี่ยต้องมีผู้เล่นไม่น้อยกว่า 7 แล้วก็ไม่เกิน 12 คนค่าสมัครทีมศิษย์เก่าแล้วก็ทีมอาจารย์นะคะทีมละ 2,500 บาทแต่ถ้าหากว่าเป็นน้องๆที่เป็นศิษย์ปัจจุบันนะคะค่าสมัครจะอยู่ที่ 1,200 บาทมีรางวัลด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศแล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 แล้วก็อันดับ 3 เนี่ยก็จะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมกับเงินสนับสนุนด้วยแล้วก็ยังมีรางวัลเสื้อทีมยอดเยี่ยมอีก1รางวัลนะคะพร้อมกับถ้วยแล้วก็รับเงินสนับสนุนด้วยนะคะก็จะมีการโหวตกันในวันงานนั่นเองหากว่าใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทาง Facebook คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบมทร.พระนครได้เลยค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวยังอยู่กันที่ข่าวจากทางคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบค่ะที่มีการจัดการวิพากษ์หลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตครั้งที่ 2 ค่ะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบราชมงคลพระนครได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาหลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาสหวิทยาการออกแบบหลักสูตรใหม่ค่ะปีพ.ศ. 2567 ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตมหาบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในการทำวิจัยทางการออกแบบหรือสถาปัตยกรรมค่ะมีความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์นะคะแล้วก็สภาพแวดล้อมมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านแล้วก็ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถให้ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการทั้งในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติต่อไปด้วยซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒินะคะมาร่วมกันวิพากษ์หลักสูตรค่ะซึ่งก็ได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.รัฐไทยพรเจริญอาจารย์ประจำสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ทรงวุฒิเอกวุฒิวงศาอาจารย์ประจำภาควิชาครุศาสตร์สถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและท่านสุดท้ายค่ะดร.สุเทพลิมพุทธอักษรประธานกรรมการบริษัท DHA Consulting จำกัดมาร่วมวิพากษ์หลักสูตรในครั้งนี้ด้วยนั่นเองค่ะและสำหรับในวันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP อัปเดตแล้วนะคะครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ